อ่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยเนาะในวันนี้ไปก็จะพาทุกคนเนี่ยมาวาดรูปใน map Speed Draw กันเนาะก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้เห็นทักษะการวาดรูปของเราภายในคลิปนี้เลยเนาะแล้วก็เรามาดูกันดีกว่านะว่าเพื่อนๆชาว Roblox ของเราเนี่ยเขาจะวาดรูปสวยกันไหมถ้าไปจะสู้เพื่อนได้หรือเปล่าโอเคทุกคนมา เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรารอเพื่อนของเราเล่นไปก่อนเนาะคือถามว่าแบบนี้มันเล่นยังไงแบบนี้ก็จะให้เราวาดรูปเว้ยเขาจะมีระยะเวลาให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วอยู่พอสมควรเราก็ต้องมาวาดรูปตามโจทย์ที่เขาให้มานะอย่างเช่นกรณีเนี่ยเขาโหวตได้เป็นแมงกะพรุนเว้ยตอนท้ายเกมเนี่ยเราก็จะได้มาโหวตคะแนนนะว่าแต่ละคนเนี่ยวาดสวยแค่ไหนอยากให้ทุกคนเท่าไหร่เนี่ยก็ให้ไปเลยเนาะทุกคนอย่างอันนี้ไปให้2พอ คือเราก็ให้ตามความเป็นจริงกันทุกคนเราก็อย่าไปลำเอียงเพื่อนละกันอุ้ยคนนี้สวย คนนี้ไปให้4ดาวเลยสวยสวยสวยคนไหนวาดสวยเนี่ยเราก็ให้ไปเลยนะคนไหนที่มันดูขี้เกียจวาดเนี่ยก็ให้มันน้อยๆไปเลย ไปทุกคนถ้าไปหาห้องหาเซิร์ฟที่แบบ มันดีๆไม่ค่อยจะได้เลยนะเกมนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคืออย่างแรกเลยนะที่มันไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับเกมนี้คือแบบคนมันจะ โหวตไม่ค่อยยุติธรรมอะบางที โจทย์มาแล้วทุกคนก็จะเป็นธรรมชาติเนาะเพราะงั้นเนี่ยคือเราก็จะวาดพวกแบบต้นไม้ต้นอะไรพวกเนี้ยแสดงบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติเนาะช่วงนี้เนี่ยกำลังโลกของเราเนี่ยกำลัง panic นะทุกคน ต่อไปก็จะวาดพวกต้นไม้เนาะ เราจะวาดกิ่งก้านอะไรแบบนี้ไปก่อน เฮ้ยอันนี้โอเคนะมีกวางมีอะไรสวย ให้3ให้3เลยแต่กวาง <laughs> แต่ขากวางคือดูสู้ชีวิตมาก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือภูเขาหรือว่าต้นไม้อ่ะ แต่งงกับไอ้ด้านบนนี้ว่ามันคืออะไรเอ้าบดไม่ทันด้วยชิบหาย ขอโทษ เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะไปให้2แล้วกัน เฮ้ย แต่มันสวยอ่ะให้3ดีกว่า ถ้าไปที่4อะทุกคนรอบนี้เอ้ยแต่ว่าเกือบจะแบบได้ที่3ที่อะไรแล้วมั้ย คือถ้าไม่โหวตให้คนอื่นได้เยอะก็น่าจะแบบได้ที่4อยู่ โจทย์มาแล้วทุกคนก็เป็นแมงกะพรุนซึ่ง จำได้ปะเราเคยเจอโจทย์นี้ตอนต้นคลิปแต่ว่าเราไม่ได้เล่นโอเคมา เราจะวาดน้ำก่อนแล้วกันเนาะวาดน้ำวาดน้ำ เพราะว่าแมงกะพรุนอยู่ในน้ำถูกไหมล่ะมันคงไม่มีแมงกะพรุนตัวไหนหรอกที่ไปอยู่บนบกกันนะ นี่แมงกะพรุนฉันโคตรสวยทุย โจทย์นี้น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่บางคนเนี่ยทำไมไม่รู้นะมันจะมีคนบางประเภทหรือเปล่าที่แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแมงกะพรุนหน้าตาเป็นยังไงอ่ะคงไม่มีใครแบบนั้นใช่ไหมเออ ไม่ใช่ว่าแบบยังมาถามเพื่อนอยู่ว่าแบบเธอแมงกะพรุนมันวาดยังไงวะอะไรเงี้ยวาดได้เป็นค่ะ นี่เราก็แบบพยายามลงรายละเอียดไปเนาะเออคิดอะไรได้เนี่ยก็วาดไปเลย ยิ่งมีการแบบวาดนู่นวาดนี่มากขึ้นเนี่ยก็มีโอกาส ชนะแน่นอน เพราะว่าเขาเห็นว่าเราวาดเยอะไงเออยิ่งวาดเยอะยิ่งดี รอบนี้ต้องไปขอเน้นแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะเออ ต่อไปก็จะเป็นหนวดแมงกะพรุนเนาะปกติแมงกะพรุนเนี่ยก็จะมีหนวดถูกไหมล่ะเออใครโดนเนี่ยก็ระวังด้วยนะเพราะว่าแบบบางแมงกะพรุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพิษเนาะมันสามารถจะแบบช็อตแล้วก็ต่อยเราได้ด้วย ถ้าใครเคยโดนแมงกะพรุนต่อย ตอนสมัยประถม จริงๆ แล้วก็ตัดส่วนที่มันแหลมๆออกมาเนาะเออตรงนี้มันยังมีแบบแหลมๆมาอยู่มันก็ดูไม่ค่อยสวย โอเค โอ้ คะแนนจะเป็นอย่างไร แมงกะพรุนดูแมงกะพรุนทำหน้า โอ้โหหน้าแมงเอ้าชิบหายมัวแต่พากโหวตไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ให้3เลยนะลืมโหวต อันนี้ให้1พอไม่ค่อยสวย อันนี้ก็จะพิมพ์ว่าเจลลี่เหรออันนี้อะไรวะ ขอโทษนะคือกูมองเป็นบ้าน ให้1พอ ไอ้อย่าเสียดายคนแรกอะเมื่อกี้คือวาดสวยนะ ถึงแม้ว่าหน้ามันจะตลกแต่มันก็สวยอะเออเมื่อกี้โอ้ยคนนี้ให้3เลยดีกว่า วาด2ตัวให้3เฮ้ยคนนี้ก็โอเคนะดูตาน้องสีแบลมากเลยอะมีการแบบลงไฮไลท์อะไรพวกนี้ด้วยนะสวยนะเนี่ยน่าจะวาดใน iPad นะ อันนี้ของอภัย ก็โอเคก็โอเคนะเออก็โอเคอยู่น่าจะพอสู้เพื่อนได้รอบนี้แต่อันแรกนี่ที่เป็นธรรมชาตินี่คือแบบโอ้โหอันนี้วาดอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยได้ที่1เย้ เต้นโชว์ ได้24คะแนนเลยอะอย่างเยอะนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เพื่อนโหวตให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ โอ้โห รอบนี้เป็นธงค่ะทุกคน เราจะวาดธงประเทศไทยดีไหมเนี่ย เฮ้ย แต่เราจะมาแพ้คนธงยูเครนดิมันจะมีคนแบบ มันจะมีคนวาดธงยูเครนไหมเนี่ยเออช่วงนี้กระแสยูเครนกำลังมาแรงอ่ะทุกคนแต่ไม่ได้ความเป็นชาติไทย ฉันไม่ยอม มาเราก็จะมาวาดธงประเทศไทยกันนะทุกคน ก็อ่ะ สีก็เอาเป็นสีอะไรดีนะสีพื้นหลังอะนะ สีพื้นหลังเอาเป็นสีนี้ละกัน มาเราก็จะแบบแสดงจุดยืนความเป็นชาติไทยอย่างแท้จริงอะทุกคน รอบนี้ได้โจทย์เป็นประเทศไทยเพราะงั้นเนี่ยคือชาติไทย เพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยเนาะเราก็ต้อง วาดให้ดีที่สุด เขาให้เราวาดธงนะรอบนี้แต่บางคนเนี่ยก็วาดบ้านมาก็งงว่าแบบมันวาดมาทำไมวะ เอ้ยอันนี้ความคิดสร้างสรรค์ LGBT ได้ให้สนับสนุน LGBTQ ได้จ้า มาอยากรู้จังว่าจะมีธงประเทศอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นธงกัวเตมาลาเนาะโอเค โอ้โหอันนี้ไพเรตเนาะให้2ดีกว่า คือถ้าไปชอบตรงสายรุ้งอ่ะคือแบบมันสวย คือเขาแบบปัดๆแล้วมันสวยดีนะถึงอาจจะดูมั่วๆก็เถอะ อันนี้เป็น เอลซัลวาดอร์เนาะ เขามีการเขียนไว้ทำให้3ให้3แต่อยากให้2มากเลยนี่คือแบบไม่ชอบตรงไอ้ข้างๆเลย นี่ของอัพไทยไทยแลนด์ มาดูกันกัวเตมาลาเอลซัลวาดอร์ LGBTQ แล้วก็ไทยแลนด์เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะเนาะ ที่3โดนเหยียดเชื้อชาติตึงๆ อ่ะด่าไปได้แค่นี้จริงๆ ก็เป็นไงเป็นกันรอบนี้ โอเค โอ้ขอดีๆนะเพื่อนรอบนี้อะไร เดี๋ยว อะไรก่อนแต่ละคน นี่ของใครวะเนี่ย ดูดิเพื่อนบอกว่าโร คนนี้ถ้าไม่ขอโหวตให้เนาะทุกคน คือคุณมาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่มันเกมเด็กนะ <laughs> อันนี้ให้2ให้2อย่างน้อยก็แบบมีฉาก มีเนื้อเรื่อง มีอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้โอเค แต่ว่าก็ให้2เหมือนกันเพราะว่าอยากให้มีการแบบเพิ่มรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ อันนี้เป็นดาบที่มันดูแบบโง่ๆไปหน่อยเออ อันนี้อยู่เหมือนอันนั้นเลยอะ <laughs> เหมือนต้นสน <laughs> อยู่เหมือนต้นสนเลย แต่ก็เข้าใจแต่ดาบก็ดูแบบมีความแบบยึกยักยักอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ให้2เหมือนกัน มา อันนี้ของฉันเอง มาต้องได้แล้วปะ อันนี้สวยมาก สวยมาก ฉันมั่นใจรอบนี้ฉันต้องได้ ถ้าไม่ได้ที่1ใน3นี่คือแบบงงนะว่าแบบมันยุติธรรมไหม